สภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเพิ่นก็ได้จัดประชุมคณะกรรมการ เพื่อที่จะบูรณาการนะครับความร่วมมือในการขับเคลื่อนดำเนินการด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวครับ นายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานนะครับที่ปรึกษา ประธานที่ปรึกษาสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่นก็เป็นประธานเปิดการประชุมคณะกรรมการการสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่1/2566 เพื่อบูรณาการความร่วมมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพ และก็ยังเป็นการส่งเสริมให้มีการพัฒนาอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีรวมทั้งเอกลักษณ์ของความเป็นไทย โดยการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคราชการ ภาคเอกชน ในการพัฒนาภาคธุรกิจการท่องเที่ยวให้มีความมั่นคง และก็เจริญเติบโต ในการนี้ตามที่คณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในการประชุมครั้งที่ 4/2566 เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2566 ที่ผ่านมา ได้มีมติแต่งตั้งให้นายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีวาระดำรงตำแหน่ง 2 ปี จึงได้จัดการประชุมเปิดสภาเทื่อที่ 1 ในการประชุมเทื่อนี้ก็มีนายวิทยาวีรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัด ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด พาณิชย์จังหวัด ประชาสัมพันธ์จังหวัด เกษตรจังหวัด ปศุสัตว์จังหวัด นางวาสิตาน้อยพรหมประธานเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการ สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษร่วมประชุมที่ห้องประชุมสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดศรีสะเกษครับ